เสียบเลยแค่ชนแรงเฉย
เดี๋ยวกูปั่น เหี้ยเรียวางกูเจ็บมันจะหายไหมเนี่ย ตรงนั้นมึงเลิก ไอ้ไหวป่ะเฮียโรนลโดเอาไหวป่ะ
ก็ฟาวปะไอสัตว์มึงเบียดกูขนาดนี้
เรวานกูหายเจ็บยังไหมอ่ะ
และลูกโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
เฮ้ย
ลูกเตะมุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะแล้วครับ
เฮ้ยมึงมองออกไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
กองหลังต้องสกัดบอลทิ้งไปก่อนแล้วครับเล่นเพื่อความแน่นอนไว้ก่อนครับ
ใจ
ให้ดูนะครับจู่ๆก็ทุ่มบอลให้ฝั่งตรงข้ามเขาซะเฉยๆเลยครับ
ขอบใจไอ้หนุ่ม เฮ้ยดูอีกคนเหรียญอะ
<laughs> เลื่อนเหี้ยอะไรวะ
เหรียญจัด โอ้โห อะไรขึ้นนี่ เกมกำลังสวยเลย
แคน
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมครับคริสเตียนเอริกเซนจะเป็นคนไปเตะ
เปิดโค้งๆ หม่งเข้าไป
ลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูรับได้ไม่ยากเลยครับบอลมันไม่ได้เข้ามุมครับ
เดบราย คริสเตียโนโรนัลโด
อะไรรู้เหลี่ยมแล้วไอ้ตัดพลิกพัก พลิกพักรู้เหลี่ยมหมดแล้ว
แคน คริสเตียโนโรนัลโด เดบราย
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ ลูกเตะมุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไม่สุขเลย นี่คืออย่างเดียวเลยมั้ง เฮ้ยเกินเกินไป
ดูว่าโชว์ลีลาการตอกส้นครับ ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
ทีนี้ก็บุกเกินบุกเกินนะ
ลูกเตะมุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะแล้วครับ
เกินอีกเหี้ย
ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
ดูด ดูดมาไงสัตว์
บอลกลับไปที่เลวดอฟสกี้
ไปไร กูเหนื่อยนะไอ้เหี้ยวิ่งมาจากบ้าน
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
เฮ้ยโดนมือนะเมื่อกี้ทำไมไม่แฮนด์วะ
เป็นควยอะไรเกมไม่มีแฮนด์สัตว์
ควยมือเต็มๆอ่ะมือตวัดเลยเมื่อกี้
แคน โทมัสมุลเลอร์
ขับใจ เหนื่อยแล้วสิ วาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
เรียบร้อยไหม
หลำปะไอสัตว์มึงส่งอย่างงี้เฮีย
ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับยกธงขึ้นมาแล้วครับ
มึงเอาโกกูกลับไปเล่นที่บ้านเลยไหม
ดูแล้วลูกนี้ก้ำกึ่งมากนะครับแต่ แนวรับก็พอจะยิ้มอ่อนแล้วครับแรกเหมือน
ตัวไม่เข้าไง
ไอ้เฮียล่อส่งอยู่หน้าบ้านกูเนี่ยไอเฮียก็ล้ำดิ
ว่าผู้ตัดสินจะไม่ยกแล้วนะครับ เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
เอ๊บ เจ็ดแม่ แต่กูวิ่งรอเลยสัตว์มึงมา
คริสเตียโนโรนัลโด
มึงมา
Official has indicated at least four minutes of added time.
มาเป็น โอกาสเลยครับ
มึงมากูวิ่งรอเลย
ลูกเตะมุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะแล้วครับ
เหี้ย เวลาเอิร์ธ
เอ้า
เว้ยเหี้ยแม่งบังไอ้สัส
เอาละครับหมดครึ่งแรกครับ เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับกระชากบอลผ่านตัวประกบไปแล้วครับนี่ครับผู้รักษาตัวออกไปถึงบอลครับแล้วก็ทำได้ดีครับ
เว้ยแล้วบังกูควยเลยวะ บังกูควยละ
เอาเปเล่กูไปไหนวะกูไม่ได้เอาเปเล่มาเฮียเอ้ยว่าจะเอาเปเล่มาเล่นซะหน่อย
เลวันดอฟสกี้
และดูเขาเข้าไปสกัดครับโอ้โห
เฮ้ยฟรีคิกของกูอะ
ทำได้เยี่ยมอีกครั้งนะครับเรียกว่าสุดยอดตลอดทั้งเกมครับ
ไอ้เหี้ยโรนลโดแม่งวิ่งหาช่องดีจัด
คริสเตียโนโรนัลโด
หนีตัวประกบอย่างดีเลยเหี้ย
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้ โห
Play has stopped for a substitution. Going on now is
Number eleven. โอ้โหเล่นรับส่งต่อบอลเอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
ไมเคิลโอเว่น
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
เฮ้ย เหลือนวะ
วาลาน
เฮ้ยทำไมวารันกูขึ้นมากลางขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ยทำไมวารันกูขึ้นมาสูงอย่างวะเนี่ย เปลี่ยนตัวผิดตัววะ
ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
เฮ้ยเอิร์ธ โอ้ยเอิร์ธตั้งตัวผิดไอ้เหี้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
เอ็ดแม่เอากอง เอากองหน้ามันเป็นกองกลาง
คริสเตียนเอริกเซน
แทง
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
เอาแล้ววารานแทง
และเขาก็ยิงเลยครับ
ควยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำได้ครับ
เฮ้ย ให้บุญหน่อยเดี๋ยวมันไม่สูสี
เย็ด เย็ดแม่กูเอา เฮ้ยทำไมกองกลางมันขึ้นมาสูงวะเมื่อกี้เนี้ยงงวะ แผนที่อะไรวะเนี่ย
Substitution going on the field is number two,
ไมเคิลโนเวน
Michael Ballack.
แล้วกองหลังกูขึ้นมาบุกกูก็งง
เลวันดอฟสกี้
แล้วเล่นดีซะด้วยไอ้เหี้ย
เดบราย
โอ้ดูครับเขาน่าจะผ่านไป
แล้วกองหลังเล่นดีด้วย
เฮ้ยไม่ล้ำได้ไงวะ
ได้เลยครับ และก็เป็น
แล้วกองหลังเล่นดีด้วย
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำได้ครับ
ไม่ล้ำได้ไงวะช็อตนี้เฮีย
เขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งก็เป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้นะครับ
กองหลังขึ้นมา
เป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ
เดี๋ยวกองหลังบุกกัน เหี้ย
เลวันดอฟสกี้ช่วงนี้กำลังเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับ เดบราย เลวันดอฟสกี้
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ
ไปแล้วหืมจะไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเมื่อกี้ทะลุนี่หลุดเลย ปึ๊บ
และสาตู พุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ
แป๊บนึงนะครับ
ลูกเตะมุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เดี๋ยวยิงทิ้งเลย
เลวันดอฟสกี้ ไมเคิลโนเวน คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่แน่นะครับว่าเกมนี้จะจบอย่างไรครับ
ควยอะไรเอิร์ธ
เควินเดอบรอยล้ำหน้าก่อนแล้วครับ
ควยเอิร์ธ ควยอะไรเอิร์ธ เฮ้ยควยอะไรเอิร์ธเล่นแรงและเอิร์ธ
ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ พยายามที่จะยกบอลให้ลอยข้ามไปนะครับแต่ไม่สูงพอครับ
แม่งน่ายิงไอ้เหี้ยน่าส่ง โอ้โหเป็นไง เป็นไรวิ่งไวของมึงอะวิ่งแข่งปะไอ้เหี้ยวิ่งแข่งปะ เหี้ยกระแทกแค่นี้ อ้าวโอเค
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เฮ้ย
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เฮ้ยแม่ลูกสูตรปะเนี่ย
ไมเคิลโอเว่น